วันนี้เรามากับลูน เจาะร้อยกับพลังแฝงเฮอริฮันเดอร์ นี่ไง ต้องมาแล้วล่ะตัน ตันเลยตันเลยกูเถอะเพื่อน มีอยู่เกตอยู่เกมหนึ่งนะ ชิบหายแล้ว ส่วนอุ้ยมีตะกี้นิดหน่อยแจบเอาเลยเพื่อนรออะไร คีล่าคีล่าคีล่า คีล่า คีล่า กูโดนเพื่อนทิ้ง โคตรเก่งนี่มาแล้ว และนี่คือฮีโร่ที่เพื่อนๆขอเข้ามาใน stream นะครับจะเป็น Ormarr offlane นะครับเพื่อนบอกบอกว่าอ่าให้เล่นกับ offlane ขำๆให้ดูก็ได้นะครับไม่ต้องจริงจังเอาแบบฮาๆนะครับผมเดี๋ยวผมก็จัดให้นะครับผมเคยเล่นลิงแล้วเคยโดน Ormarr เนี่ยปั่นแทบจะไม่ได้ตีเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันในเกมดีกว่านะครับผม แล้ววันนี้เรามากับ skin เค เอฟ ซี นะครับ ในช่วงนี้เสียใจครับอุ้ย ว่าจะไปเวทแดงเสียใจในเรื่องของหนังหนังไก่นะครับ หนังไก่ เค เอฟ ซี อร่อยแน่ แต่ต้องพูดเลยว่า แพงหน่อย แอบแพงเลยอ่ะ กินอาทิตย์ละครั้งหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็พอนะครับแต่หมดไปแล้วนะครับก็ช่างมันวันนี้เรามากับลูน เจาะร้อยกับพลังแฝงเฮอริฮันเดอร์
ถูกโจมตีขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
นี่ไงต่อยต่อยกลางอากาศ แล้วทุบสวนทุบสวนแล้วติดแดงไง ติดแดงไงติดแดง ทุบบัว แอบเจ็บเยอะเรียวมาต้นเกมแบบนี้โอ้ skin แมนแบบเท่จ้า ได้ไปได้เห็นชิ้นแปลงร่าง รองเท้าแว้นไปเลยนะครับอ่าถ้าผมโดน stun บ่อยๆผมอาจจะเปลี่ยนนะครับอืม อันนี้ก็เอื้ออำนวยแบบลองรองเท้าต้นเกมไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ หรือว่าต้นเกมเราอาจจะออกมาดีแล้ว เราอาจจะไปแก้ในเรื่องของการเกม late game ที่รองเท้าอะไรก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนเลยนะจ๊ะ รอครับ รอลิงแต่ส่วนมากลิงจะไม่ค่อยมาทุบอ้าว มาทางนี้พอดีแล้วใช้ skill สองไป ต่อยมาดิวัดต้องวัดแล้วล่ะตัน ตันเลยตันเลยกูเถอะเพื่อน วัดด้วยการ stun ไม่ตันเลยครับผมไปตันปูแทน เรียกว่าเราใช้ดวงทั้งคู่นะสำหรับฮีโร่ลิงนะครับแล้วก็ผมลิงติดกี้ผมติดตันแอะ ดวงทั้งคู่ อ่ามีซานิที่ low สุดครับแล้วก็ครึ่งหลอด เจ้า carry นะครับ mid เต็มหลอดเลยยังไงก็ต้องมาเปิดมังกรอยู่แล้วเนาะ ลิงอยู่ด้านบนนะครับตอนนี้ แต่ว่าเพื่อนเจ็บ กับสองครับ
เหลือน้อยแล้ว
มีกับคีรากับทาร่ามาให้สามแล้วฝั่งเรามาในพูดแบบนี้ทุบ ปุ๊บปั้นปั้นแล้วก็อืมเอ็กซ์คิว ส่วนเลยเพื่อน เออกลายเป็นเราได้เฉยครับ ซานิสกับโจ๊กเกอร์ที่เจ็บก็ไม่ได้มาครับที่เราเห็นในเลือดนะ ที่เราเห็น map เลือดเขาครึ่งหลอดเออน้ำพูดอย่างเงี้ย ไปหาลิงลพบุรีที่ด้านบนดีกว่าครับเรากลับบ้านเรา เนี่ยขอขอคลิปหน่อยครับ ก็ โอมาจะเป็นฮีโร่สำหรับต้นเกมนะครับต้นเกมเล่นให้ดีที่สุดนะเล่นให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ขำๆขำๆเฉยๆเลยถ้าเล่นจริงๆก็เอาไปโรมมิ่งจะดีกว่านะครับเห็นใน Pro League ก็มีคนเล่นโอมาแล้วนะ
มังกรของเรา
มีอยู่เห็นอยู่เกมนึงนะ
ขอโทษด้วย
ชิบหายแล้ว ส่วน มีมีตะกี้นิดหน่อย เกือบไปครับ <laughs> เพิ่มความเร่าร้อนในเกมเกมนี้ มันแน่ โอ้โอ้โอ้เจ็บครับเจ็บครับ แม่ กลับอีกแล้วเพิ่งเดินมานี่เลยก็น่าจะรับคลิปทันแหละ ทีลาโดนชัดดาวไป ไหวแล้วไม่เอาไม่ไม่เล่นอ่ะ ไม่อยากเล่นกับซานิดเลยครับแต่ว่าเพื่อนเรามาขอญาต หนึ่งทุบ ปั่นติดดวงหน่อยโอ้ไม่ดวงเลยไม่มีความดวงเลย ซาว ไอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนรองเท้าไม่ไหวแล้ว อ่ะเราไปขายไปขายไก่กันต่อดีกว่าใครจะเอาครับ โปรโมชั่น อิ่มจุใจบาเก็ต มีวิงแซบด้วยมีวิงอ้าขายวิงแซบเอาเลยเพื่อนรออะไร คีล่าคีล่าคีล่า คีล่า คีล่า กูโดนเพื่อนทิ้ง โคตรเก่งนี่มาแล้วมาแล้วว่ะเกมมันจะเข้มข้นขึ้นมันร้อนเข้มปักนะผมบอกเลย ยิ่งกว่าเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ อารากาโตโตโป ปีโป้ไปเลย เริ่ม เริ่มมาคูอ่ะ เอาแน่เชื่อผมแต่ late game ผมว่าน่าจะโดนลิงทุบมาตอนคิดแรกคิดว่าน่าจะเป็น Omni Arm สายแรงไปเลยครับสายแบบ โบเก้น Omni Arm ดาบแดงอะสายแรงนะครับแต่ว่าน่าจะ ต้องเมมกันหน่อยซะละ เป็นดิมิเชอร์ครับ โดนซานิส ulti ใส่อะไรเงี้ยก็ลด damage ได้นิดหน่อย เหมือนเรากลับเอาวิกมานะนิดหน่อย อย่างดีที่เรามี combo ทาร่ากับอาญาในเกมเกมนี้ ultimate โอ้โหตันแล้วตันจะไปสองโอ้ยตันไปสามเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เล่นโอวานมันต้องแบบนี้ ดวงลิงยังมีถุงมือคลีให้ออกดวงเรานะครับรอ stun อย่างเดียวแต่เมื่อกี้ stun ดีมากนะสามทีเลย มีการเปิดลิงครับลิงโลแล้วเก็บบลัดแบลกสำหรับคีราไปเรากำลังมาเติมกับอีรินครับ ถึกไว้หน่อยเพื่อน ถึกไว้หน่อยแล้วเราล้วงเขา ขาป้อมขาป้อมเลยเลยพี่ แหมซานิใช้ flicker ไปครับ มีโจ๊กตู้ขอ ตัน ปั๊บ เกือบไปเกือบไป เลือดเหลือหนึ่งพี่ ขับยาวขาย เค เอฟ ซี ได้สบายสบายเกมนี้ ไปกันต่อที่โอดินวิลดีกว่านะครับ มาพร้อมกับคีรา เกี่ยวไว้ทีเกี่ยวไว้ทีเกี่ยวไว้ทีผมผมตันได้โอ้สวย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 เพื่อนกด พันอีกแล้วตีกลางอากาศ ตีกลางอากาศครับ หายตัวก็อยู่ตรงนั้นแหละ แม่ มาครับผม ใครจะเอาวิ่งแซบใครจะเอาอะไรก็มาครับตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ ไปครับผม เราไม่ใช่แทงเราไม่ใช่อะไรเราคือ fighter ในเกมเกมนี้ โอ้โห มีไก่ทอดครับ กับอาไม้เท้าไม้เท้าคุณลุง คุณลุงขาว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จับ แหมมีลาคลิปเล็กน้อย ผมอยากให้มันติดสักสิบทีคือติดทุกครั้งอ่ะอันนั้นน่าน่าจะแบบสบายใจมากๆขอติดสักสองทีพอขอสองทีพอ ขอให้เขาสวนแบบ สักสองทีอะไรอย่างนี้เราจะได้ไม่ไม่เจ็บมาก บายครับสำหรับ โอ ดี บิว ไอเทมชิ้นนี้คล้ายๆกับเกาะสะท้อนนะครับเพียงแค่ passive ของเราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมากับความเร็วเคลื่อนที่ครับผม มีการซอย เฮ้ยเอ้า โอ้โหเดินสวนกันแบบคาวบอยคอยบาวคอยบาวแล้วอย่างบาว ตอนนี้คาราบาวต้องมาสิบบาทครับ ไปกันต่อที่ ดาบแดงเลยแล้วกันเราได้ของกันลิงมาแล้วครับเกมต้องต้องเมมลิงหน่อย <laughs> คือได้ไปออกออกสายแบบทางฮามันก็มันก็แรงจริงนะครับ แต่มันจะยืนไม่ได้เอา มันจะโดนลิงทุบนะจ๊ะ ลิงเปลี่ยนจากรองเท้ากลายเป็นรองเท้ากันสี่สี่แล้วตันตันหน่อยตันหน่อยทานเฟอร์ตันอัพ ครับผม ใครเล่น Ormarr แล้วดวงดีบ้างครับ คอมเมนต์ก็ได้ดูเพื่อนในจังหวะนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าทาร่าเก็บไปสองครับผมโคตรสวย เดี๋ยวน้อยเล่นก็ต้องหาต้องหาตังค์นะครับตอนนี้กำลังจะขึ้นเป็นบิวดาบแดงนะครับขาดอีกประมาณ หนึ่งพัน โกหนึ่งพัน โกนะจ๊ะ เอาละ ทาร่า ไปไหมเพื่อนขอป้อมก่อนละกันเอ๊ะลาก่อนทาร่า แต่ยังไหวว่าเพื่อนยังดำอยู่ยังดำยังดำยาแมนโบรตันเออตันมันต้องตันอย่างนี้มันถึงจะแรงตัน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  อืมกูอันนี้ก็ได้ต่อยเออ เซ เซ โปร สุดคุ้มอิ่มจุใจหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครเอาทาร์ตไข่เพิ่มไหมทาร์ตทาร์ตไข่เพิ่มไหม เออมันฉลาดด้วย กันเวทสักหน่อยครับกันเวทกันเวทนิดนึงโอ้โหมีคนหลุดเดี่ยวโรนัลโดครับ โรนัลโดเบปซี่เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเอ็มบาเบ้เฮ้ยเย่นี่ลาด้วยเอ็กซ์คิวเย่เย่ Into the wings up แต่รู้สึกว่าตอน stun เรามันแรงขึ้นไหม ความรู้สึกนะเออความรู้สึกตอนตอนที่เรา stun มันจะแรงขึ้นนะครับ คงไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน เออแต่ถ้าเท่าที่เล่นก็เออ ก็แรงนะ น่าจะแรงขึ้นแหละ มีใช้ skill หนึ่งไปแล้วครับแต่ใช้ skill ได้ที ไอเซเบเดเนยบาเดโน โอเคกอสเลเยอร์เกิดแล้วนะจ๊ะอีรินช่วยตีหน่อย ต้องทำหน้าที่โซนแทนไปดิ อีลินอีลินอีลินเดี๋ยว buff แดงไปเทสังเกตได้ โอเค ไม่มีห่วง buff แดงซะด้วยค่อยเอาก็ได้เพื่อน มีสองครับตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนแล้วกันครับ เอาสักสองเลนเอออีกเลนหนึ่งเราได้แล้วนี่หว่า เอาสักสองเลนเอ้าเลนกลางเราก็ได้แต่ว่า ยังไงให้เลนเข้าทุก creep ดีกว่านะครับให้ creep เข้าทุกเลนโอ้โห อืมอืม ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้วขอลาตัวเอกตาเออ ระเบิดปรมาณู ระเบิดจะจับปรมาณูโอ้โห นาคาพ่นไฟอาคีสาแสงอือ อาคีสาแสง สาแสงสาโจ๊กโจ๊กหมูจุ เกือบแล้วเกือบถวนแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นคอนเทนต์ขำๆไปเฉยๆแล้วกันเนาะก็ offlane มันก็ค่อนข้างลำบากนะครับถ้า rank สูงกว่านี้เนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมอยากให้ผมเล่นตัวอะไรรุ่นแบบไหนพลังแฝงแบบไหนสามารถคอมเมนต์ไปได้แล้วเจอแบบเฮ้ยพี่ผมลองเล่นแล้วอันนี้โคตรแรงเลยว่ะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมใกล้ปลดแบนแล้วด้วยเดี๋ยวเจอกันนะครับผมในไลฟ์สด